MEA จำหน่ายพลังงานไฟฟ้าในระบบส่งไฟฟ้าไปตามสถานีไฟฟ้าต่างๆ เพื่อจำหน่ายระบบไฟฟ้าที่มั่นคงแก่ผู้ใช้ไฟฟ้า สาเหตุหนึ่งที่ก่อให้เกิดเหตุไฟฟ้าลัดวงจร คือมีเศษวัสดุหรือสิ่งแปลกปลอม ปลิวไปโดนระหว่างคอนเหล็กกับสายตัวนำ หรือมีสัตว์ปีกและสัตว์เลื้อยคลาน ขึ้นไปเกาะระหว่างคอนเหล็กกับสายตัวนำของระบบสายส่งอากาศนำไปสู่การเกิดเหตุไฟฟ้าดับได้
จะดีแค่ไหน หากเราสามารถป้องกันสิ่งแปลกปลอมดังกล่าวได้ MEA จึงคิดค้นและต่อยอดนวัตกรรม เพื่อแก้ปัญหาเหตุไฟฟ้าดับ จากสาเหตุไม่พึงประสงค์ ในระบบสายส่งอากาศไฟฟ้าด้วยคอนเหล็กเคลือบฉนวน PE หรือโพลีเอทิลีนครับ
งั้นเราตามคุณวิวัฒน์และทีมฝ่ายบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าของ MEA หรือฝบร.ไปทำความรู้จักกับคอนเหล็กเคลือบฉนวน PE กัน ว่าแต่ก่อนหน้านี้คอนเหล็กของ MEA เราเป็นอย่างไรล่ะครับ คุณวิวัฒน์
ครับเดิมที MEA ใช้คอนเหล็กนั่นก็คือจะเป็นเหล็กทั้งหมดนะฮะผิวของเหล็กก็จะเคลือบด้วยกันวันไหนหรือสังกะสีนะครับยืดอายุการใช้งาน แต่พอติดตั้งมาแล้วเนี่ยคอนเหล็กที่พบก็คือจะเป็นเหมือนเหล็กก็คือจะเป็นตัวนำไฟฟ้า ซึ่งพอติดตั้งยึดกับอุปกรณ์ไฟฟ้าแล้ว มีสัตว์หรือว่ามีสิ่งแปลกปลอมอะไรพวกนี้มาอยู่ใกล้ระหว่างสายตัวนำกับคอนเหล็กทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจร ความเป็นมาของการคิดค้นนวัตกรรมนะครับก็คือ เราต้องการเพิ่มความเป็นฉนวนให้กับคอนเหล็กที่ติดตั้งในระบบจ่ายไฟนะฮะแต่เราเหมือนว่าไปเห็นไม้แขวนเสื้อที่ว่ามีเหล็กอยู่ตรงกลางแล้วก็มี PVC หุ้มอยู่ข้างนอกก็คือเราไปหาวิธีเอาว่าเราจะทำคอนเหล็กให้เป็นแบบนี้ได้ยังไงโดยที่สารที่มาเคลือบกับคอนเหล็กเนี่ยก็คือต้องทนแรงดันไฟฟ้าได้ทน UV ทนแสงแดดทนไอเกลืออะไรพวกนี้ได้ครับผมทดลองมาตั้งแต่ปี 61 ฮะก็คือเมื่อก่อนจะใช้วัสดุที่มีอยู่ในที่ทำงานทดลองเคลือบอะไรพวกนี้ลองผิดลองถูกมาเรื่อยจนมาได้เนื้อฉนวน PE ก็คือเราจะหาวัสดุที่ดีที่สุด3ประเภทแล้วก็ไปทดลองลงแลบเปรียบเทียบกันว่าข้อดีข้อเสียแต่ละอย่างยังไงก็ได้มาเป็น PE ที่ดีที่สุดครับ ความพิเศษของ PE มันสามารถทนแรงดันไฟฟ้าได้ก็คือเหมือนเวลามีอะไรไปเข้าใกล้ระหว่างตัวนำกับคอนเนี่ยวัสดุที่เคลือบบนคอนเนี่ยสามารถทนแรงดันไฟฟ้าได้ทำให้ปัญหาไฟฟ้าดับตรงนี้ก็จะลดลงไปนี่ก็ได้เวลาแล้วครับ ที่ทีมกองงานของเราจะออกไปปฏิบัติงานติดตั้งคอนเหล็กเคลือบฉนวน PE ตามมาเลยครับ
วันนี้ทุกคนพร้อมนะครับ พร้อมครับ ครับวันนี้ทำการติดตั้งคอนเคลือบฉนวน PE ครับ ครับผมสายส่ง29นะครับ ผมได้ทำการดับไฟสายส่งพระนครใต้695ครับ
ขั้นตอนแรกเลยก็คือดับไฟสายส่ง ดับไฟเสร็จก็คนที่ทำงานก็ต้องตรวจสอบสายก่อนขึ้นไปทำงาน ตรวจสอบสายเสร็จก็ต้องกาวสายเพื่อแน่ใจว่าไม่มีไฟ ขั้นตอนต่อมาก็คือการประกอบคอน PE ที่เรานำมาติดตั้งประกอบจากข้างล่างนะฮะแล้วก็ส่วนข้างบนคอนเก่าเนี่ยก็จะใช้รถกระเช้าขึ้นไปถอดแล้วก็ใช้เครนหิ้วลงมาเพื่อมาเปลี่ยนกับคอนใหม่ข้างล่างไปอีกทีหนึ่ง สถิติไฟฟ้าดับนะครับที่เกิดจากสัตว์และก็ไม่ทราบสาเหตุ หลังจากติดตั้งคอนเหล็กเคลือบฉนวน PE ไปแล้ว สามารถสถิติไฟฟ้าดับจะลดลงประมาณ 89% ครับ
นอกจากนี้คอนเหล็กเคลือบฉนวน PE ยังได้รับรางวัลความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมดีเด่น ด้านนวัตกรรม ประเภทชมเชย ประจำปี 2565 ที่จัดขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ หรือสคร.พร้อมได้รับการจดอนุสิทธิบัตรจากกรมทรัพย์สินทางปัญญาอีกด้วย
ขอบคุณ MEA ที่ให้โอกาสและสนับสนุนการทำนวัตกรรมให้สำเร็จครับ อยากเชิญชวนพนักงาน MEA นะครับช่วยกันคิดค้นนวัตกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าครับ
MEA Innovation คอนเหล็กเคลือบฉนวน PE เป็นนวัตกรรมที่ถูกพัฒนาต่อยอดให้ระบบไฟฟ้ามั่นคง เพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานครแห่งอนาคต และความยั่งยืนที่ MEA ภาคภูมิใจ